ค่ะกราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้จำเป็นที่จะต้องอามาขออนุญาตเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ เนื่องจากวันนี้มี ดวงจิต ผู้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะคะ ต้องการขอความเมตตา เนื่องจากมีชื่อของ จากอำเภอหนองวัวซอนะคะ จังหวัดอุดรธานี ขอให้ช่วยเหลือ น้องรัชพงษ์บุญช่วยอายุ สิบแปด ปี ชื่ออ ในบัตรประชาชนว่านายรัฐพงษ์ บุญช่วยอายุ สิบแปด ปี เป็นลูกของคุณพ่อธนพล คุณแม่ จังกร นามสกุลบุญช่วยนะคะ วันนี้ก็ขอตั้งจิตอัญเชิญนะคะ อิติสุกโตข้าแต่พ่อวิสุทธิพุทธรังสี ลูกน้อมกราบพระบาทอาราธนานัง พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง มาตาปิตุอาราธนานัง คุณครูบาอาจารย์อาราธนานัง เทพเทวาอาราธนานัง โอมสีพรหมรังสี นามเตสัพพทุกขัง สัพพโรคัง สัพพพยังวินาศสันติ ขออำนาจแห่งอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มาอาอุนี้ด้วยเถิด ขอบุญที่บริสุทธิ์และเป็นบุญที่มีอานุภาพแห่งพระบรมธรรมบิดานุภาพ พระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ และพระบารมีแห่งการเคารพถึงผู้มีพระคุณ คุณพระบิดามารดาในทุกๆชาติ คุณครูบาอาจารย์ เทพเทวดาพรหมทุกพระบาททุกพระองค์ ท่านผู้เป็นใหญ่ในสามแดนโลกธาตุ ท่านพ่อปู่สหบดีพรหม ท่านพ่อปู่ท่านท้าวปกาพรหม ท่านพ่อปู่พญายมราช ท่านพ่อปู่ท่านท้าวสกเทวราช จนถึงบารมีแห่งท่านมหาราชทั้งสี่ ท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราช ท่านพ่อปู่ทัตตรัตหรือทัตตรสมหาราช ท่านพ่อปู่วิรุฬหกมหาราช ท่านพ่อปู่วิรูปักษ์มหาราช ท่านองค์นายนิรยบาล ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ รวมถึงท่านสิริคุปอมาตย์และบารมีแห่งท่านนายนิรยบาล ท่านยมทูต ท่านยมบาลทุกพระบาททุกพระองค์ เนื่องจากลูกวันชิตาวันชานนท์ได้ทำงานแนะนำคนเข้าพระนิพพาน และบอกว่าบุญของพระนิพพานนั้นสามารถที่จะช่วยเหลือในการให้เห็น ในสิ่งที่ตามนุษย์มองไม่เห็นและในวันนี้ ครอบครัว บุญช่วยมีคุณพ่อธนพลและคุณแม่จังกร มีความห่วงใยในตัวลูกชายหรือบุตรที่ชื่อคุณ รัฐพงษ์ น้องอายุ สิบแปด ปี วันนี้ ขออนุญาตด้วยเถิด อยากทราบคะแนนบุญคะแนนบาป อยากทราบอายุขัยเมตตาด้วยเถิด สาธุ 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 อัญเชิญทุกพระบารมีทุกองค์พระเบื้องสูง เมตตาต่อการทำงานช่วยเหลือคนโดยที่ไม่ได้มีในเรื่องของการเห็นแก่อมิตรสินจ้างจนถึงในเรื่องของการที่ทำเป็นอาชีพ วันนี้เป็นหน้าที่แนะนำคนเข้านิพพานและช่วยเหลือเนื่องจากพุทธบุตรนั้นศรัทธาต่อ ทุกพระบาททุกพระองค์ที่พ้นทุกข์ ไม่มาเกิดแล้ว ขอทุกพระบาททุกพระองค์ ขอท่านผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรมผู้คุมกฎฟ้าดิน และผู้คุมกฎจักรวาลเมตตา ให้การที่เรียกว่าชัดเจนในเรื่องของลิขิตชีวิตอายุขัยจนถึงวิบากกรรมของ น้อง รัฐพงศ์บุญช่วยอายุสิบแปดปีเมตตาด้วยเถิด หมดอายุขัยไม่เกินสามวันลูกวันชิดา ต้องบอกให้ญาติรีบทำบุญอย่างไรก็ได้เนื่องจากพุทธบุตรนั้นมีผู้คุมกฎ เตรียมรอรับอยู่แล้วและพุทธบุตรนั้นด้วยอายุขัยแล้วจะหมดภัยใน ช่วง ก่อนเช้าคืนนี้ ขอให้ลูกนั้นได้บอก กับครอบครัวว่าจะทำอะไรก็ตามเมื่อทำเสร็จแล้วให้กระซิบที่ข้างหู ซึ่ง พุทธบุตรนั้นไม่รู้สึกตัวแล้วจิตวิญญาณนั้น ยังให้โอกาสที่จะอยู่ใกล้ครอบครัว หลังจากนั้น ถ้าครอบครัว มีความประสงค์ในเรื่อง ที่จะ ติดต่อเรื่องอื่น จำเป็น ที่จะต้อง ให้ดวงจิตวิญญาณ ของเธอนั้น เป็นผู้ตัดสินใจ ให้ดวงจิตวิญญาณของเธอนั้นเป็นผู้ตัดสินใจ ให้ดวงจิตวิญญาณของเธอนั้นเป็นผู้ตัดสินใจ สาธุ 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 ไม่ทราบว่าลูกจะสามารถ ที่จะเชิญดวงจิตวิญญาณ ที่เป็นตัวรู้ ของน้อง รัชพงศ์ บุญช่วย ให้ตัดสินใจ ตอนนี้ได้หรือไม่ ตั้งจิตให้มีสมาธิลูก แล้วคุยด้วยการใช้พลังจิต ให้มุ่งตรง สู่การเชื่อมต่อ ขอให้ลูกทำหน้าที่เมตตากับเขาก่อน สาธุสาธุบุญกุศลใดที่ลูกวันชิตาทำมา อมิตรบูชาใดที่ตั้งบวงสรวงมาจนถึงการปฏิบัติดีและเป็นคนมีศีลมีธรรมจนถึงการแนะนำคนเข้านิพพาน และในการช่วยเหลือของลูกไม่เคยมีในเรื่องเรี่ยไรหรือในเรื่องของการที่เรียกว่าชักชวนให้ผู้ใดทำบุญ และด้วยอานิสงส์ไม่ได้ทำเป็นอาชีพแต่ทำเพราะเป็นงานเบื้องบนในวันนี้ ขอพระรัตนตรัยเปิดทางขอม่านมิติทิพย์ขออัญเชิญพระบารมีแห่งผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรมเมตตาให้ดวงจิตของน้อง รัฐพงศ์บุญช่วยถ้าเมตตาแล้ว ขอให้รับบุญใหญ่จากพระนิพพาน ทุกๆบุญที่อาราธนานังขอให้บุญกุศลใดที่ทำมา ยกให้กับน้อง บุญกุศลใด ที่น้องนั้นไม่สามารถรับได้ขอพระรัตนตรัยเปิดทางขอพระบิดาขอ องค์พระตถาคตเจ้า เมตตาให้น้อง รับบุญแล้ว มีเรื่องราวใดๆที่อยากจะกล่าว ผ่านสัญญาณ ที่เรียกว่าพลังงานจิตที่มีแต่ความเมตตาต่อกัน ขออนุญาตท่านนายนิรยบาล ขออนุญาตท่านยมทูตท่านยมบาล ขออนุญาตพระบารมีแห่งท่านพ่อปู่ผู้เป็นใหญ่ในสามแดนโลกธาตุ อย่างน้อย ขอให้ ได้ทำหน้าที่ ของลูกชายที่ดีให้กับพ่อแม่ด้วยเถิด หากมาแล้วจะให้ ยืมสัญญาณ ช่วยกัน ช่วยผมด้วยผมไม่อยากตายช่วยผมด้วยผมปวดผมจะเข้าร่างแล้วเข้าไม่ได้ ช่วยผมด้วย บอกแม่ บอกแม่ช่วยผมด้วย บอกพี่สาวบอกพี่สาวให้ช่วยด้วยให้ช่วยด้วย มีคนมาเฝ้าผม มีคนมาเฝ้าผม แล้วบอกให้เวลา ให้เวลาแค่คืนนี้ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยแม่ แม่ ช่วยผมด้วย พี่ พี่พ่อช่วยผมด้วยผม ผม ผม ผมไม่อยากไป ผมอยากอยู่กับแม่ผมสัญญาว่าผมจะทำตัวให้ดีขึ้นผมจะทำตัวให้ดีขึ้นแม่ครับผมขอโทษพ่อ ขอโทษ เขาเอาตัวผมไปแล้ว ผมด้วย ผู้ทรงศีล ผู้ทรงศีลผู้ทรงศีลช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย สาธุ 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 ให้ท่องพุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามินะลูก ลูกจะมีเวลาในคืนนี้ค่อยๆตัดสินใจ คืนนี้สัญญาว่า จะนั่งกรรมฐาน แล้วจะทำให้จิตของหนูหยุดร้องไห้ อย่าร้องไห้นะลูกนะ แล้วเดี๋ยวบุญจะรับได้ไม่มากให้ใช้คำว่าโมทนาสาธุบุญพร้อมกับยกมืออย่างนี้ด้วย แล้วขออนุญาตผู้คุมกฎว่า ขอ ให้ได้ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ก่อนไป ขอให้น้อง รัชพงศ์ บุญช่วยเข้มแข็งนะลูกนะ ให้ดูรอบตัวของหนู ให้ดูสิ่งที่เรียกว่าแสงแห่งบุญของพระนิพพาน อย่ารักร่าง อย่าหวงร่าง แล้วเดี๋ยวจะเชื่อมสัญญาณมาหาหนูใหม่ แล้วถ้าเป็นไปได้ ถ้าหนูอยากเจอใคร ป้า จะนำมาเจอหนู วันนี้ หนูต้องเคารพผู้คุมกฎนะลูกนะ หนูไม่ต้องพยายามกระโดดหรือยื้อเข้าร่าง รอให้บุญกุศลลงที่จิตมากๆ แล้วหนูมีกำลังบุญที่สูง หนูค่อยๆคุยด้วยการมีสติลูกรัก ป้าขอถอดสัญญาณออกก่อน สาธุ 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 ต้องขอโทษทางครอบครัวด้วยนะคะ เนื่องจากตอนนี้ไม่สามารถ ที่จะสื่อสารเรื่องอื่นได้มากกว่านี้ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการที่จะต้อง สูญเสียลูกชาย ที่เป็นที่รัก แม้ตอนนี้ชีพจรจะมีอยู่ก็ตาม แต่เหลือเวลาไม่นาน ให้รีบสร้างบุญให้เร็วให้น้องนะคะ แล้วเดี๋ยวจะขอผู้คุมกฎไว้ว่าสักสามวันหรือเจ็ดวัน รอให้น้องเชื่อมสัญญาณมาอีกทีหนึ่ง รอการอนุญาตอีกทีหนึ่ง วันนี้ต้องกราบขอขมาเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรม ที่รอคิวในการเช็คอายุขัย ขอให้เป็นเคสด่วนนี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับความเมตตาที่มีให้กับน้องรัชพงศ์ บุญช่วย แล้วก็ขอให้ส่งบุญกันคืนนี้ ขอให้ทุกคนนะคะ เรียกชื่อน้องให้รับบุญ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าน้องหยุดร้องไห้เข้มแข็งเมื่อไหร่ น้องจะมาในสภาพที่มีสติกว่านี้ เจริญในทุกๆทางนะคะ แล้วก็ขอให้ผู้ที่เป็นเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมที่ร่วมในการสงสารครอบครัว ขอให้อานิสงส์ผลบุญดูแลปกป้องรักษาเจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ โมทนาสาธุ